ทำไมอ่ะ โอ้โห เก่ง ไปไหนคะ โอ้โห เอด้าสบายเลย เอด้าสบายเลย โอ้ พี่วินแข็งแรงอ่ะ พี่วินเป็นบัมเซ่อ่ะ พี่วินเดรอสลิเลสกุต พี่วินเป็นบัมเซ่ พี่วินแข็งแรงได้ไหม ฟัสนาโอ้ย ฟัสนา เฮ้ย ฟัสนา
Stop.
stop stop
Stop.
stop
Stop. Stop.
อ่าอ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Stop.
อ๋อ ไปทางนู้นสิ ไปทางนู้นในหมุน เดี๋ยวมาม่าหมุนให้ไหม
Nej. Sisha, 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 sisha. Nej. Stop. Nej, nej, stop.
ป๊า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 ขับรถออกมา อักตาป๊าป๊า fastnar i snö ไหมเดี๋ยวดูดิ ดูดิ อ่า ดูดิ
Tom.
ขูดไหม ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
Det är vi.
เอ้ย อย่าลื่นมานะอย่าไหลมานะ พาวินลากน้องไปเร็ว เอาไปเร็ว
Nej.
เอาน้องไปเร็ว อ่าเอาน้องไป เออ โอเค เอาน้องไป โอเค เอาน้องไป โอเค โอเค ดู นี่เบาๆ นี่เบาๆอยู่ โอเค
Yes,
อ่ะไปยัง
Det är gammalt.
อะไรกำมันล่ะ
Den gammal.
ขึ้นรถได้ยังปะ
Asha.
ไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นใหม่ อู้โทษไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นใหม่ปะไปน้อยได้ไป handla mat กันเร็วพาวินละเอา dra dra ไปที่ garage dra น้องไปที่ garage ปะเอาน้องไปที่ garage อีฟอีฟเร็ว ไปที่ garage ได้ไหม
Ah,
ได้ไหม
Dasha.
ให้ช่วยไหม ให้ช่วยไหมอ่ะเดี๋ยวแวนให้แวนให้
Dasha. Dasha.
โอ้โห โอ้โหหนักอ่ะ fastnar อ่ะไป dra ไปที่ garage
Wash.
จะถึงไหมวันนี้เร็วอึ๊บไปอึ๊บอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาช่วยดัน เออ ไปที่ garage เออไปที่ garage dra rakt fram ที่ป๊าป๊าไป
Wash.
ไป เออ โอเค เก่ง เก่ง ไปอีก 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 ไปอีก
Bamsi kulam lah.
ทำเซ่ต้องกินโฮนุ่งแล้ว
Yes.
ทำเซ่ต้องกินโฮ
Washa.
อ่ะไป อ่ะไปไปไปอ้าวจะรอดไหมบัมเซ่ข้าวปลาก็ไม่กินเนี่ยฮะ
เย็น เย็น
มีชักกระตุก
เย็น เย็น
ไปยัง
เย็นเย็น
ไปยัง
เย็น
ไปยัง
เย็นเย็น And they gonna winter.
Ska man vänta?
อ่ะประมาณเยอะป่ะ
Ska regna hjälpa?
Nej.
ไปช่วยพุตตาข้างหลัง พุตตาข้างหลังไป
Yes.
ไปพุตตาข้างหลังเร็ว
เออพุตตั้งหลังเอาก้มเด็ดประวินก้มก้มดันเด็ดเด้อพุตต้าเนี่ยก้มแล้วพุตต้าเออ
เออ
เออ
<laughs> เหนื่อยแน่ เหนื่อยแน่ค่ะวันนี้ หมดพลัง เอด้า <laughs> เอด้าสบาย ถึงยังเนี่ยฮะ
ไปพอแล้วไป
ไปขึ้นรถป่ะ
ลง
โอเค bye bye
ไปหารับมอดก่อน
ไปเร็วเดี๋ยวน้องง่วงนอนแล้วป่ะ เอด้าชอบ เอด้าลูกอย่าเบรกดิ <laughs> ลูกเบรกตลอดเวลาเลย <laughs> เอด้าเบรกตลอด
ครับบรุมซ่าตลอดเวลานะ
<laughs> ไปละไปละ bye bye